กกร.ชงลดจัดเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างต่ออีก 2 ปี วันที่ 2 พฤศจิกายน นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือกกร.ประจำเดือนพฤศจิกายน เปิดเผยว่าที่ประชุมกกร.ประเมินเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวได้ตามการปรับตัวที่ดีขึ้นของภาคการท่องเที่ยวและอุปสงค์ภายในประเทศเป็นหลัก ขณะที่ผลกระทบจากน้ำท่วมที่อยู่ในวงจำกัด โดยในระยะข้างหน้าจำเป็นต้องติดตามความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยและทบทวนการถอนนโยบายสนับสนุนเศรษฐกิจให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ กกร.จึงคงประมาณการเศรษฐกิจไทยปี 2565 จะขยายตัวในกรอบเดิมที่ 3-3.5% มูลค่าการส่งออกคาดว่าจะขยายตัวได้ในกรอบ 7-8% และอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ในกรอบ 6-6.5% เนื่องจากเป็นห่วงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้าอาจมีแรงส่งน้อยกว่าที่คาดไว้กดดันการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยมากกว่าที่ทางการประเมินไว้ทำให้เศรษฐกิจกลับไปสู่ระดับเดิมก่อนการแพร่ระบาดล่าช้าออกไปค่ะทั้งนี้เห็นได้จากองค์การการค้าโลกหรือ WTO ประเมินปี 2566 การค้าโลกจะเติบโตได้ระดับต่ำแค่ 1% จากการชะลอตัวทางเศรษฐกิจโลกที่มีโอกาสเผชิญภาวะถดถอยชัดเจนมากขึ้นจากสถานการณ์ความเสี่ยงสูงหลายด้านและการทยอยลดบทบาทนโยบายสนับสนุนเศรษฐกิจเพื่อให้เข้าสู่จุดสมดุลดังนั้นกกร.มีข้อเสนอถึงนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานใน 4 ประเด็นด้วยกันข้อแรกขอให้พิจารณาแก้ไขอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือสร้างเสร็จที่ยังไม่ได้ขายจากประเภทอื่นๆเป็นประเภทที่อยู่อาศัย 2. พิจารณาการเก็บจัดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในบริการสาธารณะและสาธารณูปโภคในโครงการจัดสรรและอาคารชุดที่ใช้ร่วมกันซึ่งตามกฎหมายปัจจุบันจะไม่ได้รับการยกเว้นจึงขอเสนอพิจารณาการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวจากประเภทอื่นๆเป็นประเภทที่อยู่อาศัยค่ะ 3. พิจารณาปรับลดอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อไปอีก 2 ปีก็คือปี 2566 ถึง 2567 โดยเสนอให้มีการจัดเก็บภาษีแบบขั้นบันไดในปี 2566 ขอลดหย่อน 75% และปีต่อไป 50% ตามลำดับ และ 4. พิจารณายกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มและดอกเบี้ยสำหรับผู้ค้างชำระในปี 2565 โดยให้ผ่อนชำระในปี 2566 ค่ะ